สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กลับมาอีกแล้วนะฮะสุดยอดรถเก๋งซีดานที่ได้ชื่อว่าอึดถึกทนที่สุดในปัตตภีนะฮะวันนี้เอาตัวท็อปมารีวิวเลยขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2017 Toyota Corolla Altis 1.8V Navigator ไมล์ 40,000 กลับมาอีกแล้วนะฮะสุดยอดรถซีดานขนาดกลางนะฮะเป็นรถขวัญใจพ่อบ้านนะฮะที่เน้นความอึดถึกทนและประหยัดน้ำมันที่สำคัญค่าอะไหล่ก็ถูกค่า maintenance ก็ถูกแล้วก็ทนไม้ทนมือไม่จุกจิกไม่วุ่นวายเรียกว่าตายยากมากๆเลยนะฮะกับตัวนี้เลย 2017 Toyota Corolla Altis ตัวท็อปสุด 1.8V Navigator ใหม่ 40,000 นะคันนี้นะฮะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวซะด้วยนะฮะผู้ชายขับนะฮะไม่ใช่รถยึดไม่ใช่รถเช่าไม่ใช่รถบริษัทไม่ใช่รถประมูลนะฮะรถบ้านแท้ๆมือแรกมือเดียวเลยตัวนี้นะฮะท็อปสุดเลยราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ 1,079,000 บาทโอ้โหเรียกว่าน้องๆแคมรี่เลยนะ Full Option ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมนั้นไม่มีแน่นอนนะฮะอาจจะมีจิ้มหน้ามาเบาๆเดี๋ยวพาไปดูตอนนี้เก็บสีมาให้แล้วสดใสสวยงามรอบคันนะครับออกแดดก็เปล่งปลั่งเป็นประกายเดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยว่ามันมีดียังไง ตัวนี้นะครับเป็นโมเดลผลิตปี 2017 นะฮะเพราะฉะนั้นเป็น Minor Change และได้กระจังหน้าใหม่ไฟหน้าใหม่นะฮะโคมไฟหน้าใหม่โคมไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะฮะมาพร้อมกับไฟ Daytime LED สดใสสวยงามพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองฝั่งโคมไฟยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์สดใสสวยงามนะครับสีก็มีเก็บมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับฝากระโปรงนะครับ มีพ่นมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแต่เคาะไปก็ถือว่ายังบางๆใสๆใช้ได้ออกแดดก็จะเปล่งปลั่งเป็นประกายเงางามวิบวับวิบวับกันชนหน้าก็เก็บมาให้แล้วนะครับเรียบร้อยสดใสสวยงามนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินใสๆสวยๆเลยกระจกเดิมครับของโตโยต้านะฮะพร้อมกับฟิล์มรอบคันภาษีหมดอีกทีพฤษภาคมนะครับก็อีกประมาณ5เดือนนะครับหลังคาไม่ได้ยุ่งอะไรล้างให้อย่างเดียวนะครับล้างและขัดให้อย่างเดียวนะครับยังบางๆเดิมๆมือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถมีตกแต่งด้วยกาบโครเมียมทั้ง4บาน เจ้าของเดิมให้ฟิล์มมารอบคันก็ยังใช้ได้พร้อมกับกันขโมยอันนี้ของโรงงานนะครับผิวพรรณดูภาพรวมก่อนกระจกมองข้างฮะมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆนะครับ แก้มซ้ายประตูหน้าซ้ายหลังซ้ายสะโพกซ้ายสวยงามเรียบร้อยเก็บสีมาให้แล้วนะครับรอบคันสดใสสวยงามเคาะไปก็ถือว่ายังบางๆใสๆใช้ได้นะครับล้อแม็กครับเป็นสเปคเดิมเนื้อเดิมจากโรงงานก็คือหน้าเงาร่องสีเทาเข้มเป็นล้อแม็กขอบ 16 นะฮะยางให้มาที่เบอร์ 205 55 R16 ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นของ Goodyear ถือว่าปียังใหม่มากๆสัปดาห์ที่ 44 ปี 2020 ทั้ง 4 เส้นนะฮะตัวเนื้อแม็กอาจจะมีถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับก็ถือว่ามีบ้างแต่ไม่เยอะ 90% ยังถือว่าดูดีใช้ได้มาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อด้วยยางปลายปี 20 ก็ถือว่าดอกยังเหลือเยอะมากๆนะครับดอกคมๆนิ่มๆใช้ได้ 3 ปีสบายๆเลยล้อหลังก็เป็นดิสเบรกเหมือนกันนะครับดิสเบรก4ล้อเลยล้อหลังก็อาจจะมี เบียดฟุตบาทนิดๆหน่อยๆมีถลอกนิดหน่อยนะฮะแต่อีก 90% ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้ได้ยางปี 20 ปลายปีนะฮะของ Goodyear ดอกนี่เหลือเต็มๆเลยฮะใช้ได้อีก 4 ปี 3 ปีโดยประมาณนะฮะสบายๆเลยโครงสร้างหลักกันต่อนะฮะเปิดมาแล้วครับแผ่นเพลทรุ่นนี้จะอยู่ฝั่งซ้ายนะฮะเป็นสติกเกอร์นะครับบ่งบอกเดือนที่ผลิตและปีที่ผลิตนะฮะมีนาคม 2017 ผลิตและประกอบที่ประเทศไทยเครื่อง 1,800 ซีซีเลขเครื่องยนต์ 2ZR นะฮะเลขตัวถัง MR053 ลงท้ายด้วย 635758 แผ่นเพลทไม่เคยแกะไม่เคยแก้นะฮะสติกเกอร์ทุกจุดไม่เคยแกะไม่เคยแก้นะครับ หัวน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะฮะเม็ดอาร์คที่เสาครับ เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ สวยงามประตูหลังซ้ายฮะหลังคาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่คร บรูกลมคมกริบด้านหลังนะครับกระจกเดิมของ Toyota พร้อมกับฟิล์มและไล่ฝ้านะครับไฟท้ายก่อนไฟท้ายเป็น Minor Change และ ก็สองฝั่งก็สวยงามเรียบร้อยดีไม่มีตำหนิอะไรนะครับสวยงามกันชนหลังก็เก็บสีมาให้แล้วนะครับมีเซ็นเซอร์มาให้2จุดพร้อมกับกล้องมองหลังนี้ของโรงงานให้มา ฝาโปร่งท้ายก็เก็บสีมาให้แล้วเคาะไปก็ถือว่ายังบางๆใช้ได้นะครับตัวนี้เป็นกุญแจอีโมเหมือนเดิมนะฮะมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายมาให้ด้วยเช่นเดิมเพิ่มความสะดวกสบาย ตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บซ้ายหน้าตาแบบนี้ขวาก็หน้าตาแบบนี้นะฮะตะเข็บสวยๆเลยเม็ดอาร์คสวยงามฝาโปร่งท้ายน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบน็อตฝาโปร่งท้ายเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นรูกลมแนวซิลิโคนเดินตรงแนวห้ามมุดกันหน่อยด้านในก็เม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามมีถาดรองกันกระแทกจากเจ้าของเดิมแถมมาขอบพระคุณมาก พรมพื้นสวยงามครับไม่เปื่อยไม่ลอกไม่ยุ่ยนะครับไม่มีถลงถลอกอะไรเปิดมาแล้วล้ออะไหล่รุ่นนี้จะเป็นล้อกระทะนะฮะ น่าจะยังไม่เคยลงพื้นเลยน่าจะพร้อมตัวรถนะครับมีแม่แรงมีอุปกรณ์ถอดล้ออะไรให้ครบอันนี้ยางพร้อมตัวรถนะฮะยางของโรงงานให้มาปี 17 โยโกฮาม่าสเปคของโตโยต้าเขา เม็ดอาร์คสวยงามแนวซิลิโคนเดินตรงแนวเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สไม่มีสนิมไม่มีน้ำท่วมนะครับเดิมๆจากโรงงานทุกจุดเลยนะครับด้านหลังนี้แถบขวากันต่อฮะภาพรวมก่อนแถบขวาก็เก็บสีมาให้และรอบคันสดใสสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรแล้วนะครับกระจกมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆมือจับนะครับเป็นสีเดียวตัวรถตกแต่งด้วยกาบโครเมียมมีปุ่มเปิดปิด Smart Entry ที่คนขับข้างเดียวนะฮะมีกันขโมยนะครับของโรงงานให้มานะครับเคาะไปก็ยังบางๆใสๆใช้ได้ล้อแม็กหลังขวานะฮะก็มีถลอกนิดเดียวนะครับไม่เยอะ 90% ยังสวยได้ดิสเบรก4ล้อยางกู๊ดเยียร์ปลายปี 20 ดอกก็เต็มๆเลยฮะ ใช้ได้อีก3ปีสบายๆล้อหน้าขวาครับมีเบียดไหมหน้าขวาสวยหน่อยหน้าขวาไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่แม็กขวานี่ใช้ได้รอยไม่เยอะยางกู๊ดเยียร์ปี 20 ฮะดอกเหลือๆเต็มๆนิ่มๆคมๆใช้ได้อีก3ปีสบายๆฮะ โครงสร้างหลักครับหลังขวาครับเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบหลังคาครับเม็ดอาร์คอยู่ครบ อ่ะซอกในประตูฮะเชิญดูกันได้เลยครับ ซอกในประตูสวยๆคมๆ นิ่มๆเลยน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่น น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับสติกเกอร์เรียบเนียนสดใสสวยงามไม่มีแกะไม่มีแก้ไม่มีพ่นอะไรนะครับ เม็ดอาร์คครับ สวยงาม เม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเสาหน้าขวาเม็ดอาร์คสวยงาามตลอดทั้งแนวนะครับ ซอกในประตูก็เดิมหมดนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปมาดูสภาพเครื่องยนต์กันเลยนะฮะว่าจะใสขนาดไหนกับไมล์แค่ 40,000 กิโลเมตรนะฮะตัวนี้นะครับเปิดมาแล้วเป็นเครื่องยนต์ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีก็คือเครื่อง Dual VVTi 1,800 cc 141 แรงม้ารองรับได้ ทุกอย่างเลย E20 E85 แก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 เครื่องยนต์เดิมไม่เคยติดแก๊สนะฮะอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 15 16 ก็ได้ถ้าขับทางไกล 16 ได้สบายๆ 16 โลลิตรได้นะครับซอกในนะฮะโครงสร้างหลักเดิมหมดนะครับน็อตเดิมไม่มีขยับรูกลมคมกริบตัวอักษรคมๆเลยเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบนะครับแก้มขวานะฮะเบ้าโช้ครูกลมคมกริบเม็ดอาร์คสวยงามตัวอักษร 3R คมๆเลยนะฮะน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบแชสซีสวยงามเบ้าโช้คสวยงามนะครับรูกลมคมกริบนะครับ คานหน้าอาจจะมีพ่นมาบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ไม่น่าเกลียดนะฮะตัวอักษร R ยังคมๆอยู่นะครับคานอันนี้เดิมนะฮะ อันนี้รู้สึกจะมีถอดมาพ่นนิดหน่อยนะฮะมีพ่นบางๆเบาๆนะฮะรูก็ยังพอกลมอยู่นะครับตัวอักษรเลข 3 อันเป็นเอกลักษณ์ของโคโรล่านะฮะคมๆแบบนี้เลยมองลงไปนะครับ แผงหม้อน้ำอะไรก็สวยนะครับยังสวยรูกลมนะครับรูกลมนะครับชิ้นนี้มีพ่นบางๆนะแต่ไม่น่าเกลียดมีสไลด์มาเบาๆอาจจะมีจิ้มหน้ามาเล็กน้อยรูกลมคานฝั่งนี้เดิมรูกลมคมกริบรูกลมตัวอักษร 3L คมๆเลยนะครับแก้มซ้ายฮะ แก้มซ้ายก็รูกลมคมกริบฝั่งนี้ก็น็อตเดิมไม่มีขยับเบ้าโช้คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะรูกลมคมกริบซอกในนี่ก็เดิมหมดนะรูกลมน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับตัวอักษรคมๆฝาโปร่งน็อตอาจจะมีรอยถอดรอยขยับนะฮะแต่ด้านในนี่ก็เดิมหมดนะฮะรูกลมคมกริบแผ่นกันร้อนยังสวยไม่เปื่อยไม่ยุ่ยสติกเกอร์เรียบเนียนไม่เคยแกะไม่เคยพ่นแนวตะเข็บเดินตรงแนวสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะตรงนี้มีรอยพ่นเบาๆนิดเดียวนะแสดงว่าจิกหน้ามานิดนึงแต่ไม่น่าเกลียดนะฮะรูยังกลมรูกลมคมกริบนะครับรูกลมคมกริบรูกลมรูกลมสติกเกอร์ไม่เคยแกะไม่เคยพ่นนะฮะ แนวตะเข็บตรงนี้ยังสวยมากๆนะครับน็อตอาจจะมีรอยถอดมาทำสีอย่างที่บอกนะครับรูกลมคมกริบฝาโปร่งแท้ตัวอักษรโตโยต้าคมๆเลย สรุปมีจิกหน้ามานิดเดียวถือว่ายังสวยนะได้ไมล์ 40,000 โลนะฮะมีพ่นฝาโปร่งมาหน่อยนึงคานหน้ามีพ่นมาเบาๆนะครับที่เหลือโครงสร้างหลักยังสวยนะครับยังเดิมหมดเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันต่อไปสเปคเดิมจากโรงงานตัวแพงสุดเลยนะออกห้างนี่ 1,079,000 นะเพราะฉะนั้นได้เบาะไฟฟ้า นะที่คนขับฝั่งนู้นไฟฟ้าหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะได้แอร์แบ็ก8ใบด้วยนะฮะตัวที่เห็นนี่เป็นเนื้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมฟอกให้อย่างเดียวก็ถือว่ายังสวยมากๆนะฮะไมล์แค่40,000เป็นหนังสีดำหนังแท้ด้วยนะหนังสีดำได้สีเทานะฮะอาจจะมีเหี่ยวมีย่นก็ตามอายุการใช้งานแต่ถือว่าไม่น่าเกลียดก็ถือว่าเป็นธรรมชาติอันนี้ก็ฟอกให้อย่างเดียวไปตามนี้พวงมาลัยก็ถือว่ายังสวยนะฮะไม่เปื่อยไม่ลอกโลโก้อะไรก็ยังสวยนะครับมีลำโพงเสียงแหลมหรือ tweeter มาให้ด้วยนะครับแล้วก็วัสดุต่างๆก็ถือว่ายังสวยและสมบูรณ์ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะฮะ ประตูหลังขวาครับ เรียบเนียนสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะครับสวยงามมากๆเบาะหลังนี่แทบจะไม่มีใครนั่งเลยนะฮะได้หัวหมอน3ตำแหน่งนะมีรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ISOFIX ที่เห็นนี่ก็เนื้อเดิมจากโรงงานฟอกและทำความสะอาดให้อย่างเดียวนะครับมีที่เท้าแขนมาให้นะครับกับร่องวางแก้วน้ำให้2ร่องโยนของไปด้านหลังไม่ได้นะฮะแต่ด้านหลังที่พิเศษคือจะมีม่านมือไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็นม่านมือนะครับแถมให้มาจากตามสเปคฮะแล้วก็แอร์แบ็กด้านหลังก็จะครบนะ8ใบมีรูชาร์จ USB มาให้2รูด้วยเพิ่มความสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะฮะแผงประตูหลังซ้ายเรียบเนียนครับสดใสสวยงามถือว่าใช้รักษามากๆตัวเบาะครับก็สวยงามนะครับสะอาดสะอ้านสวยงามถือว่าใช้รักษามากๆนะครับหน้าซ้ายครับแผงประตูฮะก็สวยงามเช่นเดียวกันนะฮะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยโอ้สุดยอดเลยนะฮะตัวท็อปให้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะที่เห็นนี้ก็เนื้อเดิมจากโรงงานฝั่งซ้ายนี่ก็แทบจะไม่มีใครนั่งนะฮะถือว่าสวยมากๆเดี๋ยวไปลองขับกันเลยฮะไปตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยแพงที่สุดละของซีรีส์ Corolla Altis นะได้กุญแจ Immobilizer เพราะฉะนั้นเป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะกุญแจสำรองมีให้ครบสตาร์ทกันขึ้นมาแล้วเลขไมล์ 47,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองถือว่าไมล์น้อยมากเปิดแอร์ก่อนร้อนเหลือเกินปรับความเป็นแอร์ดิจิตอลนะปรับความแรงได้7ระดับปรับอุณหภูมิได้แบบดิจิตอลมีแอร์ออโต้ให้ด้วยมีไล่ฝ้าหน้าหลังมีให้ครบเลยนะครับแล้วก็ปรับทิศทางได้แบบดิจิตอลเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้าก่อนเป็นสีดำนะครับมาแบบ soft touch นิ่มๆก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์สวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยแอร์แบ็กถุงลม8ใบพร้อมกับเบรก ABS นะครับวัสดุภายในก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะฮะสำหรับตัวท็อปสุด 1.8 ได้สีดำนะครับตัดกับวัสดุสีเงินนะครับหน้าจอ DVD เป็นระบบสัมผัสมาพร้อมกับแผนที่นำทาง Navigator ให้ในตัวนะครับก็ใช้งานง่ายๆสบายๆเนาะมีกล้องมองหลังให้ในสเปคเดิมจากโรงงานให้มานะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะฮะ ต่อโทรศัพท์ได้เล่นเพลงจากมือถือได้นะครับ ระบบความบันเทิงอะไรมีให้ครบ เดี๋ยวไปศึกษาดูกันนะ AUX อะไรมีให้ครบนะครับ แล้วก็มีเครื่องฟอกอากาศนาโนอีออนให้มาด้วยนะครับฆ่าเชื้อโรคได้เพื่อความสะอาดนะครับ ปลอดภัย มีพอร์ตชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้าแบบทั่วไปเนาะแล้วก็ USB AUX ตรงนี้ด้วย เกียร์ CVT นะฮะ มี manual mode มาให้ด้วย เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้ง่าย ๆ เลยนะครับ เกียร์รู้สึกจะ 6 speed ถ้าจำไม่ผิดนะ เกียร์ CVT น่าจะ 6 speed นะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตนะฮะ แบบเร้าใจ เบรกมือแบบทั่ว ๆ ไปนะครับ มีปุ่ม traction control on off มาให้นะครับร่องวางแก้วน้ำเท่ๆนะครับ เหมือนเดิมตามสเปคเดิมจากโรงงาน ที่เท้าแขนเลื่อนไม่ได้นะฮะ เป็นหนังสีดำ เป็นแบบ 2 ชั้น เช่นเดิม ด้านในก็โล่งๆ ไม่ได้มีพอร์ตอะไร พวงมาลัยฮะ มีแป้น paddle shift มาให้นะ เหมือนตัว S Sport เลย แต่อันนี้ออปชันจะเยอะกว่า S Sport นะ มี paddle shift เปลี่ยนเกียร์ได้ มี cruise control มาให้ multi function นี่ครบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะดูข้อมูลเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลง รับสายโทรศัพท์ วางสายโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียงได้นะฮะพวงมาลัยก็ถือว่า firm กำลังพอเหมาะพอดี ไม่หนักไม่เบากำลังพอเหมาะพอดีเหมาะสำหรับวิ่งทางไกล ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วย 8 ทิศทางนะฮะ กระจกไฟฟ้า 4 บานที่คนขับเป็นแบบออโต้ กระจกมองข้าง พับด้วยระบบไฟฟ้า ปรับข้างด้วยระบบไฟฟ้า central lock ใช้งานได้ตามปกตินะฮะ ด้านหน้ากระจกก็จะมีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วย แล้วก็กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงสะท้อนนะฮะ ไฟส่องสว่างเพดานคู่หน้า แล้วก็ตรงกลางหนึ่งดวงนะฮะ ที่บังแดดนะครับ มีไฟส่องสว่างมาให้ พร้อมกับกระจกแต่งหน้ามาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวเพดานครับถือว่าสวยงามและสมบูรณ์ ไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีเจิม ถือว่าสะอาดสะอ้านเนียนตามากๆ ใช้ค่อนข้างรักษากำไม40,000 โลนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าของเดิมทำอะไรไปบ้าง เหมือนกับว่าเพิ่งเช็คมาด้วยนะฮะ นี่ผมแกะให้ดู เพิ่งเช็คที่ K Motor มานะฮะ เพิ่งเช็คไป ครั้งต่อไป อ๋อ นี่ครั้งต่อไปนะฮะ แสดงว่าเช็คก่อนหน้านี้นะ หรือที่ 55,000แสดงว่าเขาเช็ค 45,000 ตอน 45,000 โลนี้ครั้งต่อไปนะ อันนี้ก็ถึง due แล้ว เดี๋ยวก่อนออกรถ เดี๋ยวก็ผมเอาเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้นะ อ่ะดูเก๊ะกันหน่อย มีสำเนารถมาให้นะครับ คันนี้ซื้อเงินสดด้วยฮะ โอ้สุดยอดเลยผู้ชายขับนะ ตามสเปคส่วนใหญ่ผู้ชายขับ ทางนั้นปี 2017 นะครับ จดทะเบียนพฤษภาคม 2017 ป้ายกรุงเทพตั้งแต่มือแรกเลยนะฮะ เป็นสีเทาเดิมจากโรงงานเลขตัวถัง MR053 ลงท้ายด้วย 635758 เลขเครื่องยนต์ 2ZRY 382232 เครื่องเบนซินไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่อง 4 สูบ 1,800 ซีซี 41 แรงม้าซื้อเงินสดผู้ชายขับมือแรกมือเดียวฮะ ใครอยากดูเล่มจริงทักฝ่ายขายกันมาได้ มีคู่มือครบเลยทุกสิ่งอย่างนะครับ แต่ของ Toyota ก็จะให้มาแค่นี้แหละ นะแฟ้ม T-Connect นะครับ แล้วก็คู่มือที่แบบว่าเนียนมาก น่าจะไม่เคยเปิดอ่านด้วยนะครับ คู่มือ Navigator มีให้ครบเลยนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันเลยฮะสำหรับใครที่มองหาความคุ้มค่านะฮะ รถที่ ทนไม้ทนมือที่ปัด ทนไม้ทนมือไม่วุ่นวายไม่ต้องไปดูแลอะไรเยอะ นี่คือคำตอบเลยกับ ALTIS นะฮะเราใช้เครื่องยนต์ 1.8 ลิตรฮะที่เหมาะสำหรับการวิ่งทางไกลนะครับหรือจะใช้ในเมืองก็ยังคล่องตัวนะพวงมาลัยก็ถือว่าเบานะครับเบรกดีเยี่ยมแอร์เย็นสบาย ออกตัวมาแล้วเรื่องพละกำลังเนี่ยเหลือๆแน่นอนนะครับ 141 แรงม้านี่พุ่งกระจุยกระจายแน่นอน ขณะที่ยังคงช่วงล่างที่นุ่มนวลนะฮะยึดเกาะถนนนะครับ แล้วก็พวงมาลัยก็ถือว่า firm นะฮะไม่เบาแล้วก็ไม่หนักนะครับกำลังพอเหมาะพอดีเหมาะสำหรับวิ่งทางไกลเลยนะครับทดสอบวงเลี้ยวกันหน่อยซิ ก็เชื่อว่าน่าจะคล่องตัวเช่นเดิมนะฮะ สามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ด้วยการโยกเพียงแค่ ครั้งเดียวผ่านแบบเหลือๆเลยฮะเรื่องพละกำลังนี่พุ่งมากๆนะฮะ โอ้แล้วบอกเลยว่าถ้าขับทางไกลเนี่ยเผลอๆมันจะประหยัดมากกว่าเครื่อง 1,600 ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้รถที่แบบคันเดียวจบใช้ได้ทั้งในเมืองนอกเมืองผมบอกเลยว่า คุ้มมากๆนะครับกับคันนี้และที่สำคัญมันเป็นตัวท็อปสุดที่เต็มไปด้วยออปชั่นเรียกว่าน้องๆแคมรี่เลยนะฮะ ราคารถใหม่อย่างที่บอกนะ1,079,000 เดี๋ยวไปฟังราคารับรองเลยว่าฟังเสร็จต้องวิ่งแล้วนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะฮะไปฟังราคากันครับอ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับบอกเลยนะฮะว่าตัวท็อปสุดนะฮะออกห้างนี่ล้านเศษๆเลยนะไม่ได้มาบ่อยๆนะฮะปีก็ใหม่ไมล์ก็น้อยกับคันนี้เลย 2017 Toyota Corolla ALTIS 1.8V Navigator ไมล์ 40,000 เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะไม่ใช่รถเช่าไม่ใช่รถยึดไม่ใช่รถประมูลไม่ใช่รถบริษัทนะฮะราคารถใหม่ป้ายแดงนะฮะ1,079,000 บาทนะฮะโอ้โหเรียกว่าน้องๆแคมรี่แล้วนะฮะได้ออปชั่นตัวท็อปสุดที่บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะฮะโมเดลผลิตปี 2017 จดทะเบียนก็ 2017 อายุรถเกือบๆ 5 ปีกับเลขไมล์ที่น้อยมากๆนะ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคา จาก 1,079,000 บาทณวันนั้นนะฮะใช้ไปแค่ 40,000 กว่ากิโลเมตรปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะฮะเราขายอยู่ 679,000 บาทฮะพิเศษเฉพาะลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดได้เลยเหลือเพียง 619,000 บา ทโอ้โหเรียกว่าประหยัดจากป้ายแดงไปได้โอ้โหเรียกว่าหลายแสนเลยทีเดียวนะกับไมล์แค่ 40,000 กิโลเมตร 619,000 บาทเท่านั้นนะฮะราคานี้จัดเต็มฟรีดาวได้เหมือนเดิมออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะและราคานี้ครับยังมี warranty ให้เหมือนเดิมรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถนะผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยรถสวยอยู่ไม่นานนะฮะรีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับที่ Line Official ของเรา ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรีรถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมดูและถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.